ภาพ day ภาพ day ภาพ day อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ day เปลี่ยนตัวเองเป็นขาลงมาแล้วนะครับ day ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นขาลงมาแล้ว หลังจากที่พาขึ้นไปทัวร์ อวกาศ หลังจากที่พาไปทัวร์อวกาศ เราเริ่มเห็นการที่ day ได้ทำ low กันมาบ้างแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ 3,250 คือตรงนี้ ไม่ไกลนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ไกลเท่าไหร่ นะเพราะนั้น ถ้ายังไม่สามารถผ่านกลับขึ้นมาได้ก็คือบริเวณ 3,350 เนี่ยซึ่งเป็นต้าน 4 ชั่วโมงอยู่ถ้าผ่านไม่ได้ตรงนี้ ผมมองว่าอาจจะเป็นการแค่ยกมาทดสอบเฉยๆแล้วลงต่อ กำลังเล็งทรงนี้อยู่ครับ กำลังเล็งทรงเดิม กำลังเล็งอยู่ว่า อาจจะเกิดพฤติกรรมเดิม ไหลไปเลย แล้ววันนี้มีเฟดเข้ามาด้วย เพราะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ให้แนวเอาไว้ก่อนที่ 3,350 ถ้าไม่ยืนไม่ผ่านไม่ทะลุ ผมก็ยังรัก short มากกว่า แต่ถ้ายืนถ้าทะลุ อาจจะยกสูงครับอาจจะยกถึงบริเวณแถวแถวสัก 3,370 80 ได้อันนี้ต้องระวังแต่เมื่อยังไม่ผ่านก็คือยังไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนผ่าน นะเราจะสู้กันแค่นี้ก่อนครับแผนตอนนี้คือสู้แค่ 3,350 ก่อน เพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด ผมก็ยังไม่ไปเน้น buy นะครับผมยังเน้น short อยู่นะครับ หลุดขึ้นมา ถามว่ายังรัก short ไหมก็รักนะครับแต่ว่า อาจจะต้องใช้วิธีการเอา buy มาประคองออเดอร์ไว้ด้วย เพราะผมเล่นทั้งสองฝั่งเนาะ ไม้สั้นก็มีไม้ยาวก็มี ไม้สั้นเมื่อวานก็มีเล่น buy ขึ้นมาด้วยย่อไปก็ซื้อย่อไปก็ซื้อ นะครับเมื่อวาน ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี buy เลยแต่ว่ามันคนละเงื่อนไขการเทรด นะครับแต่ว่าตัวหลักอย่างที่ผมบอกครับตัวหลักของผมจะยึดที่ day นะเพราะนั้น ตอนนี้คงทำได้แค่รอให้มันกลับลงไปข้างล่าง นะผมก็ เหงาเหงากับมันอยู่2 วันนี้ นะ2 วันนี้เมื่อวานเมื่อวานเหงาเหงากับมันอยู่เมื่อวาน นิ่งซะ นิ่งซะสงบซะ ไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอแนวต้าน 3,400 โทษครับ 3,350 เป็นก่อนรอดูต้านนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเอาอยู่ผ่านไม่ได้ยังคงรักล่าง นะครับยังคงรัก 3,250 นะจ๊ะไม่มีอะไรเยอะครับตอนนี้วันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดไซด์เวย์ก็ มันเป็นเรื่องเดิมๆแหละครับที่เราคุยกันนะผมก็ผ่านไปไวๆมาเร็วไปเร็วรอ นะครับรอตลาดอยู่